ก็กล่าวสวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับผมในเช่นเคยใน Channel ราชาผักกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมา บอกว่าผมจะกลับมา ทำเกมละทำเกมเทพยุทธ พูดถังสาเพราะว่า ช่องผม ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นได้ก็มาจากเกมนี้นะครับ ที่ผม เล่น ตอนนั้นผมเล่นในเซิร์ฟ อะไรอะเซิร์ฟ ไต้หวันเหรอ จีนแล้วก็ไต้หวันสองเซิร์ฟ นี่ผมจะมาเล่นเซิร์ฟไทยรอเล่นเลย ผมรอมานานแล้ว ที่ผมเลิกเล่นเซิร์ฟไต้หวันไปเพราะว่าผมอยากมาเล่นเซิร์ฟไทย เพราะว่า ผมรู้หมดนะ ว่าอะไรจะมา <laughs> แล้วก็รู้ด้วยว่าต้องใช้วงแหวนอะไร แล้วก็ คิดถึงอะ แต่ว่าก็ ผมขอเวลาสามสิบวันผมจะ ไต่ให้ได้คะแนน สูงๆเลย ถ้าผมไม่ติดทหารก่อน เพราะว่าผมจะคัดทหารตอน วันที่สี่นี้ สี่ที่